กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะคันนี้ราคาหลักหมื่นค่ะราคาไปตามสภาพนะคะก็จะมีงานเก็บกันเล็กน้อยค่ะทุกท่าน Nissan Navara นะคะ Navara ปี 09 ค่ะเครื่อง 2.5 ดีเซลคอมมอนเรลเล่มครบพร้อมโอนนะคะ ภายในกว้างสวยเดิมๆค่ะกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะแคปเปิดได้ด้วยค่ะทุกท่านเป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ดีคัสซีสวยวิ่งได้ปกติค่ะทางไกลก็สามารถเดินทางกันได้นะคะ สวยเดิมน่าใช้ ราคา 98,000 บาทค่ะราคานี้ตามสภาพนะคะมีเล่มครบแต่ภาษีขาดเกินค่ะก็สามารถไปแจ้งจดทะเบียนกันใหม่ได้นะคะที่ขนส่งเลยค่ะทุกท่าน ตัวรถสภาพสวยสมบูรณ์ดีทั้งภายนอกภายในนะคะ รถอยู่หนองจอกกรุงเทพค่ะ 98,000 บาทราคาเงินสดสนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถท่านติดต่อโทรหาผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะแอดมินใส่เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายไว้ให้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ